ครับแล้วก็เมนูนี้นะครับก็จะเป็นหมูอบ ซอสพริกไทยอ่อนนี่นะครับ เราก็จะใช้เป็นหมูสันนอกนะครับนี่นะฮะ ก็จะใช้ไฟที่อบอยู่ที่180 องศา อยู่ที่15 นาทีนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็ข้างนอกก็ สีสันก็กำลังพอดีนะครับ ข้างในก็ยังฉ่ำๆอยู่อย่างนี้นะครับเราก็จะมาแล่ชมนิดนึงนะครับ สักหนึ่งเส้นนี่นะครับ เราก็จะใช้เชือก ผูกนี้นะครับ เพื่อเวลาอบ เนื้อจะได้รัดตัวเนื้อจะได้ไม่คลายตัวแล้วก็ทำให้ เนื้อไม่อยู่รูปนะครับนี่นะครับ
Okay.
ก็แกะเชือกของเราเลยนะครับนี่นะครับ วันนี้ก็จะเป็น บุฟเฟ่เป็นอินเตอร์บุฟเฟ่นะครับจะมีอาหารหลากหลายนะครับก็จะมาเริ่มที่ appetizer หรือ starter เรานี่นะครับก็จะเป็นมีสลัดกุ้งทอดซอสวาซาบิผลไม้รวมนะครับแล้วก็จะมี กระเพาะปลาผัดแห้งครับแบบสไตล์จีนแล้วก็จะมี จะเป็นอะไรนะพี่น้อยอีกเมนูหนึ่งจะมีแบบไทยๆด้วยนะครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวน นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเมนู อะไรพี่น้อยอีกหนึ่งเมนู ยำถั่วพูนะครับแบบไทยๆนะครับจะเป็นอินเตอร์บุฟเฟ่นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพาไปชมหน้าตานะตอนนี้ลงลายหมดนะครับ ตอนนี้เหลือหมูอบ พริกไทยอ่อนนะครับนี่นะ หาชมนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ด้านในให้ฉ่ำๆอย่างนี้นะครับนี่นะฮะจะบีบให้ชมนะครับ อย่างนี้ทำให้หมูนุ่มมากนะครับ ไม่ได้หมักให้ชมนะครับเดี๋ยวหลังอาจจะมาหมักให้ชมช่วงนี้ค่อนข้างจะ ยุ่งนิดนึงนะครับถ้าเกิดไม่ได้ทำ คลิปอาหารมาชวนชิม ให้กับFC ชมก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ติดเทศกาลขนมไหว้พระจันทร์ทำขนมไหว้พระจันทร์อยู่ครับตอนนี้ยุ่งมากนะครับแล้วก็จะมีงาน เลี้ยงด้วยนะครับ หมูเราก็จะหั่นหนานิดนึง จะทานแบบยุโรปนะครับก็จะทานแบบหนาๆนะครับจะไม่สไลด์บางนะครับ จะอบแบบนี้แล้วก็ทานกับพาสต้าก็ได้นะครับสำหรับหมูอบ แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ยังนุ่มๆอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ยังฉ่ำๆอย่างนี้นะครับ นะครับ อบมานี่นะครับ ตอนหมักนะก็จะหมักเป็นเกลืออโรมาตแล้วก็จะมี เป็น French mustard นะครับแล้วก็จะ โรยด้วย โรสแมรี่นะครับแล้วก็จะมี เป็นพาสลีย์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับสำหรับเมนูหมูอบซอสพริกไทยอ่อนกับเชฟชาติวันนี้นะครับ